เสกหนังควายเข้าท้องเขาก็จะสวดมนต์อธิษฐานหนังมันก็จะค่อยๆหดลงส่งไปว่าจะให้ไปเข้าที่ท้องใครนางลูบนี่จริงๆน่าจะเป็นคำที่บัญญัติกันขึ้นมาใหม่เอาไปลูบใครแล้วทำให้เกิดอาการมึนเสียสติหรือว่าบังคับตัวเองไม่ได้ถ้าสมมุติเราตั้งใจทำให้เขาตายถ้าตีกลับมาก็คือมันก็กลับมาทำให้เราตายได้เหมือนกัน แรงชิงชังที่ทำให้คนทำของใส่กัน มันเป็นเรื่องที่มีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่าเราอย่าลืมว่าเมื่อจิตมันมีกำลัง มันก็สามารถทำอะไรได้มากกว่าที่ร่างกายทำ ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเอาจิตนั้นไปใช้ทำอะไรถ้าทำด้านดีก็ได้ทำด้านไม่ดีก็อาจจะทำของทำสิ่งไม่ดีสาปแช่งกันให้ตายหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มีทำกันมามากมายตั้งแต่อดีต บางทีอาจจะไม่ได้อยู่กับแรงโกรธหรือแรงชิงชังแต่มันอยู่กับความต้องการมากกว่าคือกิเลส แล้วก็คนที่ทำบางทีไม่ใช่ไอ้ตัวคนที่โกรธหรอกมันก็ไปหาหมอผีให้ทำให้จิตมันมีแต่กิเลสมันไปทำอะไรได้มันทำไม่ได้อยู่แล้วมันก็ได้แต่ด่าไปวันๆหนึ่งอะไรประมาณนี้มันก็จะต้องไปหาคนที่เขาพอมีกำลังจิตพวกหมอผีหมออะไรต่างๆมันก็มีหลายระดับตั้งแต่ทำให้เจ็บป่วยทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือทำให้เสียชีวิตในรูปแบบต่างๆก็มี ถ้าเป็นแบบคลาสสิกที่เราชอบได้ยินอย่างเช่นเสกหนังควายเข้าท้องอย่างเงี้ย มันก็คือการใช้จิตในการบังคับธาตุก็คือมันก็จะมีหนังควายแผ่นหนึ่งเอามาลงอาคมไว้เขาก็จะสวดมนต์อธิษฐานหนังมันก็จะค่อยๆหดลงหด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 จนมันเล็กจนมองไม่เห็นแล้วเขาก็ส่งไปว่าจะให้ไปเข้าที่ท้องใคร ก็คือเหมือนมันผ่านรูขุมขนของเราทะลุเข้าไปเหมือนผ่านทะลุมิติเข้าไปแล้วมันก็จะไปขยายข้างใน ด้วยความที่หนังควายมันมันเหนียวมันใหญ่พอมันเข้าไปในท้องก็เหมือนคนอาหารไม่ย่อยก็ตายอะไรประมาณนี้หรืออาจจะเป็นในลักษณะที่เล่นงานทางจิตใจอย่างเช่นทำให้เพ้อคลั่งก็คือใช้ผีหรือใช้กำลังจิตในการไปบังคับจิตของคนนั้นให้เหมือนไร้สติเหมือนเป็นคนบ้าหรือบางทีก็เล่นในเชิงที่เป็นสมุนไพรเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเช่นพวกยาสั่ง ที่ทำอาหารไปให้เขากินแล้วใส่ยาสั่งซึ่งมีคาถาอาคมกับสมุนไพรบางตัวเมื่อเขากินไปแล้ว ตอนกินจะไม่เป็นไรแต่ถ้าไปตรงกับของแสลงที่ในยาสั่งนั้นกำหนดไว้อย่างเช่นเป็นยาสั่งที่แสลงกับแตงโมถ้าคนนี้เดี๋ยวไปกินแตงโมปุ๊บ ยาสั่งนั้นจะเริ่มใช้งานแล้วก็จะตายโดยที่จับใครดมไม่ได้ว่าใครเป็นคนทำ นางลูบนี่จริงๆน่าจะเป็นคำที่บัญญัติกันขึ้นมาใหม่ในในกลุ่มคนที่เอาไปใช้ว่าเอาไปลูบใครแล้วทำให้เกิดอาการมึนเสียสติหรือว่าบังคับตัวเองไม่ได้หรืออะไรประมาณนี้ซึ่งถามว่าพวกนี้ทำได้ไหมจริงๆก็กลับไปแพทเทิร์นเดิมก็คือมันอยู่ที่ว่าจิตจะสั่งให้เขาทำอะไรโดยที่อาจจะเป็นจิตของหมอผีผู้คุมวิชานั้นว่าถ้าคุณไปลูบใครแล้วจะเกิดอาการนี้หรือใช้ผีอีกต่อหนึ่งที่ไปคุมจิตให้คนคนนั้นเกิดอาการเพ้อเกิดอาการมึนเสียสติหรืออะไรแบบนี้ก็มี ถ้าเราทำเองไม่ได้แล้วไปใช้หมอผีทำให้คนตายเราได้กรรมในการฆ่าคนตายเท่ากันเพราะว่าคุณมีเจตนาในการฆ่าและการฆ่านั้นสำเร็จไม่ว่าการฆ่านั้นจะฆ่าโดยใครเพราะฉะนั้นบางคนไม่ใช่ว่ายืมมือคนอื่นฆ่าแล้วฉันไม่บาปไม่ใช่ไอ้ตัวเองละหนักเลยเพราะว่านอกจากตัวเองบาปแล้วไปใช้คนอื่นทำบาปซ้ำเข้าไปอีก มันยิ่งกลายเป็นสองเท่าไปเลย ของพวกนี้ถามว่าเราต้องกลัวไหมเราก็ไม่ได้ต้องกลัวกับมันมากเกินไปเพราะอย่าลืมว่าของเหล่านี้มันเริ่มต้นด้วยอวิชชา มันเริ่มต้นด้วยกิเลสเพราะฉะนั้นผู้ที่ทำของเหล่านี้จิตมันไม่ได้มีกำลังของสมาธิสูง มันสูงไม่ได้เพราะจิตมันมีตัวพยาบาทอย่างที่บอกเรื่องของนิวรณ์ห้าจิตมันมีเรื่องของกามฉันทะคือความอยากได้คนนู้นคนนี้เป็นเมียก็ไปเอาผีบังคับมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเมื่อมันมีนิวรณ์ห้าจิตที่ทำมันก็ไม่ได้สงบมากเพราะฉะนั้นถ้าเรามีจิตที่เหนือกว่าเขาอะเราสวดมนต์ภาวนาระลึกถึงพระอยู่ทุกวันเนี่ยมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วแต่ที่มันทำได้จะมีบ้างก็คือในกรณีที่ จังหวะของกรรมเก่ามาให้ผลเราอะไรก็ตามไม่เกินกรรม วิธีที่จะทำให้แรงชิงชังและของเหล่านี้สงบลงอย่างแรกก็คือเราคงต้องเริ่มที่ตัวเราก่อนเพราะว่าเราบังคับคนทั้งโลกให้มารักเราคงเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเริ่มจากเราต้องไม่ไปชิงชังใครก่อนเพราะเราต้องคิดเสมอว่าไม่ว่าจะไอ้คนนั้นจะทำเลวกับเราแค่ไหนหรือจะทำดีกับเราแค่ไหนสุดท้ายทุกคนจะเป็นเพื่อนเราคือทุกคนเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันทุกคนตายเหมือนกันมันเลวแค่ไหนมันก็ตายมันดีแค่ไหนมันก็ตายถามว่าตายแล้วไปไหนก็ไปอยู่ด้วยกันนั่นแหละก็มันผูกไว้ด้วยกันไงเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ชอบใครก็ไม่ต้องไปนึกถึงเขาเราก็นึกถึงสิ่งที่เราอยากจะอยู่ด้วยนึกถึงพระนึกถึงพ่อแม่นึกถึงครูบาอาจารย์ที่ดีๆเราก็จะได้ไปอยู่ในที่ที่ดีแต่คนเดี๋ยวนี้คือเกลียดใครก็นึกถึงคนนั้นอยู่ตลอดเวลาจิตมันก็ยิ่งหมองยิ่งเศร้าและก็จะได้ไปอยู่ไอ้คนที่เกลียดอีกต่างหากซึ่งมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยคือเราเริ่มที่ตัวเองก่อน